Come to the water where you will find peace. Take a step into the river.
นี่คือป๊าป๋าจะต้องเอารถไปทำอีกแล้วนะ ไม่รู้ทำอะไร แต่คราวนี้คือแบบต้องเอารถไปให้เขาไว้จนถึงตอนเย็นน่ะ ทำให้บีต้องไปด้วย แต่ไปรถตัวเองนะ เราก็ขึ้นคันนี้เราก็รับป๊าป๋ากลับมาบ้านด้วยกัน แล้วตอนเย็นก็ต้องไปส่งเพื่อไปรับรถกลับมาบ้านอีกนะคะ
Oh, you're broken and you're shattered at the point of no return.
มาถึงแล้วค่ะ ศูนย์ซูซูกิของป๊าป๋านะคะ โอเค กลับบ้านกันค่ะป๊าป๋าเพิ่งนั่งรถคันนี้ครั้งแรกนะเนี่ย นี่เรามากันที่คาเฟ่นะ ชื่อร้านลัมเปอร์คือเนี่ยร้านเนี้ยอยากเข้าไปดูนานแล้วเป็นยังไง เพราะว่ามันน่ารัก เขาออกแนวสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นดีค่ะ แต่คาเฟ่ร้านเนี้ยคนเยอะตลอดเลยที่จอดรถเยอะมาก ต้องแบบทำตัวเป็นชาวไอจิบ้างค่ะ เขาไปคาเฟ่กันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปบ้าง นี่เป็นเมนู morning นะคะ ถึงเที่ยง ถ้าเราสั่งน้ำอ่ะ เราจะได้เหมือนแถมอันเนี้ยด้วยค่ะ เลือกได้ และนี่ก็แบบมีของหวานนะคะ มีเค้กมีอะไร นี่คือเลือกน้ำจากในนี้นะคะ น้ำอะไรก็ได้ แล้วก็ แถมขนมปังอ่ะพูดง่ายๆ แล้วร้านนี้คนเยอะมากจริงๆ คือเมนูเขาน้อยมากเลยนะ มีแค่นี้เลย แค่เนี้ย แล้วก็เนี่ยค่ะ น้ำก็มีแค่นี้เลย บวกกับขนมปังให้เลือก3แบบ แต่เป็นร้านแบบเปิดหลายสาขา แล้วก็คนเยอะตลอดทุกที่อ่ะ ตรงนี้มีเขียนว่าสูบบุหรี่ไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ อันนี้อะไร น้ำตาลเหรอ เขามีขายเป็นตั๋วด้วยนะคะ 10 ใบ 4,300 เยน เท่ากับ ถ้าสั่งครั้งหนึ่งอ่ะ ตกประมาณ 430 เยน ก็ถือว่าถูกอ่ะ สั่งน้ำอะไรก็ได้เลยอย่างเงี้ย อันนี้คือขนมปังที่แถมมากับเครื่องดื่มนะคะ ที่เราเลือกก็เป็นโทสโตะ ไข่ นี่ค่ะ สั่งโกโก้นะคะ โกโก้เย็น แถมขนมปัง <laughs> และนี่ก็เป็นไอติมที่ป้าป่าสั่งนะคะ ไอติมถั่วแดงอะ ถั่วแดงวานิลา และอันนี้เป็นช็อกโกวาฟเฟิลของบีเองนะคะ กินแบบของหวานกันแต่เช้า กินหมดล่ะ คือแบบให้เยอะมาก ไอติมเยอะสุดๆ แล้วดูราคา 430 เยน เมื่อกี้ยังกินไปยังคิดว่าประมาณ 700 เยนเปล่าไม่ใช่ ลืมเห็นราคาแล้วแบบถูกมาก คือมันไม่ตรงปกนะคะ ดูไอติมในที่เราเห็นอันเนี้ย นิดเดียวของจริงไอติมเยอะมาก กินแทบไม่หมด เนี่ย นี่คือที่จอดรถคนมาที่ร้านหมดเลยนะ เยอะมาก คือก็พอเข้าใจแล้วว่าทำไมคนเยอะ คือร้านอะราคาย่อมเยาอะ แล้วก็ให้เยอะมาก กินแทบไม่ไหวอะ กลับมาถึงบ้านกันแล้วค่ะ วันนี้ฝนตกนะคะ ตกทั้งวันเลย ข้อดีคือไม่ร้อน แต่ก็ฝนตก <laughs> ฝนตกก็เบื่ออีก
Bridges burn, so come to the water. You're sailing with the breeze.
แวะมาที่บ้านแม่น้ำนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีนักดับเพลิงเขามาตรวจเช็คอุปกรณ์ เขาเรียกกันไฟไหม้อะ คือตั้งแต่ลูกค้าเขาออกไปวันนู้นนะก็ไม่ได้มาเลยนะ เพิ่งจะได้มา เมื่อกี้นักดับเพลิงก็มาคุยเรียบร้อยค่ะ คือเขาก็มาเช็คอันเนี้ยค่ะ มาดูเฉยๆว่ายังอยู่ดูโอเคไหมอะไรยังไง ตัวพวกเครื่องเลยนะ เครื่องเตือนไฟไหม้อะไรอย่างเงี้ย มาเช็คเฉยๆ วันนี้คือจะยังไม่ทำความสะอาดอะไรนะคะ ไว้มาทำทีเดียวตอนผู้เช่าจะมาเช่าประมาณเดือนกันยาค่ะ ก็กองๆไว้ก่อนนะคะ ค่อยว่ากัน นี่เซนเซมาสอนพิเศษนะ ส่วนบีพาป๊าป่าไปข้างนอก ป๊าป่าเขาจะมาซื้อของที่ร้าน100 เยนนะ เราไม่มีรถไง เราเลยต้องมาด้วย ขับรถมาส่ง
Come to the water where you will find peace. Take a step into the river. Get down on your knees. Come to the mountain while taking in the view. You will find the life.
ซื้อไปฝากแมวเด็กก่อนนะ กระปุกออม 500 เยนนะ ถ้าเต็มนี่ได้100,000 เยน เอานี้แล้วกัน น้อยดี อันนี้เป็นสมุดบัญชีของบ้านนะ เขาก็จะซื้อไปบันทึกกันว่าวันนี้จ่ายค่าอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่เราไม่มีนะ เราไม่ใช่คนทำบัญชี
Oh, You're broken and you're shattered.
รู้สึกว่าจะไม่มีของที่ป้าป่าอยากได้นะคะ เดี๋ยวไปที่ร้านอื่นต่อ มาตรงแม็กวาลูนะคะแวะ GU แป๊บหนึ่งซื้อของลูกค้า ซื้อสลิปป้าใหม่ดีกว่า อันเก่าหมากัดไปแล้วนะ เนี่ยถึงบอกไม่ซื้อแพง เพราะมันพังง่ายอะ จะไม่ใส่ก็ไม่ได้เพราะว่ามันติดแล้วอะ เร็วมากอะนี่เขาแบบจะฮาโลวีนกันแล้วเหรอเนี่ย อุ๊ยอุ๊ยหมอนอะไรเนี่ย <laughs> มีของดิสนีย์แต่500 เยนถือว่าถูกมาก แล้วก็พาป้าป่ามาร้านยาโยยนะคะ คือร้านราเมงข้างในเขาเปิด5 โมงเย็นนะ ไม่ทันนะพรุ่งนี้ป้าป่าเขาไปทำงาน เขาก็จะแบบรีบกินข้าวรีบเสร็จรีบนอนเลยของเขา2 ทุ่ม ช่วงนี้มีเมนูอะไรเนี่ย ร้านนี้ไม่ได้มานานมาก อันนี้ข้าวปะป่านะคะ เป็นอะไรเอ่ย อ๋อ มะเขือม่วง เซตข้าวมะเขือม่วงกับปลาซาบะ แล้วก็อันนี้ของบีนะคะ เป็นข้าวเซตปลาซาบะ คืออยากกินปลา แล้วปลาของที่ร้านเขาจะแบบอร่อยอะค่ะ นุ่มๆ นี่เราก็พยายามชวนป้าป่าเขาแบบออกมากินข้าวนอกบ้านกินที่ร้านบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่นะเขาทนเห็นโต๊ะของมาม่าไม่ได้เพราะโต๊ะมันเละมาก <laughs> เขามานั่งจัดโต๊ะให้อีกแล้ว พาป้าป่าไปเอารถนะคะ นี่นะก็บอกเดี๋ยวนั่งไปด้วย ไปขึ้นรถกัน
Get down on your knees. Come to the mountain while taking in the view. You will find the
เรามาส่งป้าป่าแล้วเราก็กลับเลยนะคะ เดี๋ยวเปาขับกลับเอง นี่นะก็คือมานั่งรถเล่น
In the night, I will shelter, I will find, I will find. Oh, You're broken and
นี่พอซื้อมาเปลี่ยนเป็นอันเล็กปุ๊บ จะเต็มเลยทีเดียว
1、2、
<laughs> ใช้อันเล็กดีกว่ารู้สึกแบบเต็มเร็ว ถ้ามันเต็มแสนเยนมะหมาก็เอาไป
これ10 万。
เข้าธนาคารไง
これ10万。
อันนี้ไม่ใช่รองเท้าเด็กที่ไหนนะคะ รองเท้าของบีเองค่ะ เป็นยี่ห้อ Converse นะคะ แล้วแบบว่าคือพยายามหารองเท้าแบบสีครีม เพราะว่ามีแต่รองเท้าผ้าใบสีดำ ก็หามานานมากไม่ซื้อสักที เอ๊ะ Nike New Balance อะไรก็ไม่ซื้อสักที ทีนี้พอมาเห็นคู่นี้ปุ๊บ ภายในไม่ถึง10วิ ซื้อทันทีกดซื้อเลย ด้วยความน่ารัก แพ้ความน่ารัก คิดแล้วคิดอีกไม่ยอมซื้อนะ พอมาเจอคู่นี้ ซื้อเลย <laughs> อ้าวเดี๋ยวก่อน ซื้อผิดสีเหรอ เขาส่งให้เราผิดสีเหรอไม่ได้ซื้อสีชมพู เอาละสิ ไหนไปดูซิเรากดผิดสีเหรอ โอ้ย เอ้ยแต่มันนุ่มมากเลยนะคะเนี่ย เนี่ยคือมันเป็นแบบ รองเท้านุ่มๆอะค่ะ เบามากนุ่มมากตามสไตล์ของน้องคนนี้ เพราะว่าชอบน้องกระต่ายตัวนี้ค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนซื้อผิดสี เอาใหม่เอาใหม่ส่งไปคืนเขาก่อน โอ้ย นี่เมื่อกี้นะคะ กดจองตั๋วแบบสุ่มนะคะ ของทามากิโคจิไปค่ะป้าป่าบอกให้กด แล้วแบบไม่รู้จะได้หรือเปล่ากดไป2ที่ที่เกียวโตกับพี่เฮียวกะ ซึ่งมันเป็นแบบสุ่มไงคะแล้วเป็นคนไม่มีดวง <laughs> ก็อ่ะลองสุ่มไป3วันเลย ถ้าได้ก็ได้ไปนะคะถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้ไป คือนี่ป้าปักเขามาบอกเองเลยว่าเขาอยากไป เพราะว่าเป็นทามากิโคจิที่เขาชอบค่ะบีก็ชอบ ซึ่งแบบหาคนที่ชอบทามากิโคจิเหมือนกันกับเรามันก็ยากนะคะ แล้วแบบ เมื่อตอนช่วงที่คบกันใหม่ๆป้าป่าก็ซื้อตั๋วทามากิโคจิ แล้วก็ให้มาดูคอนเสิร์ตด้วยกันที่ญี่ปุ่นนะ เมื่อประมาณกี่ปีที่แล้วอะเกือบ20ปีที่แล้ว <laughs> อันนี้ก็จะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ถ้ามันผ่านนะคะ ถ้าเราได้ตั๋วก็จะได้ไปดูด้วยกันอีกรอบหนึ่ง ในรอบเกือบ20ปีอะค่ะ คือตั๋วสมัยเนี้ยเขาห้ามขายต่อนะคะ จะเป็นแบบตั๋วทางมือถืออะค่ะ ต้องมีเบอร์มือถือต้องอะไรเท่านั้นถึงจะแบบเข้าได้ ก็เลยแบบว่าซื้อให้ลูกค้าหรืออะไรไม่ได้เลยนะ พวกตั๋วคอนเสิร์ตเดี๋ยวนี้แบบเข้มงวดแล้วก็ยากค่ะ อันนี้กว่าจะซื้อให้ตัวเองได้ก็ยากแล้วนะ
起こした。ภาษาญี่ปุ่นวันนี้ コーヒー カフェ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับ じゃあね。
You will find the light.